ซึ่งตอนแรกตอนที่ประกาศผลออกมา ก็ดีใจนะ ว่าเออติดสองสนามอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอ่านหนังสือมาถูกทางใช่ไหม แต่พอหลังจากนั้นน่ะ มันต้องมีการสอบปฏิบัติการสอนแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มมี สองสามปีหลังมั้ง สวัสดีค่ะครูแก้วนะคะ วันนี้นะแก้วจะมาแชร์ประสบการณ์เตรียมสื่อการสอนเพื่อที่จะไปสอบปฏิบัติการสอนนะคะ ใน ภาคคอนะ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้นึกขึ้นได้ว่าอยากทำ vlog นะคะ ก็เลย ถ่ายเลยเท้าความก่อนว่าแก้วอะสอบไปทั้งสองสนามนะคะ ก็คือมันเลื่อนโควิด จนตอนนี้ได้สอบในในปีหกห้าค่ะ ก็คือได้สอบทั้งสอสแล้วก็ของทางสพฐนะคะ ปรากฏว่าติดทั้งสองสนามเลย แต่สิ่งที่ตามมาคือมันมีการสอบปฏิบัติการสอนด้วย ก็ค่อนข้างซีเรียสกว่าตอนที่สอบภาคกภาคขออีกอันนี้ของตัวตัวแก้วเองนะคะ เพื่อนแก้วอ่ะที่สอบติดไปก็ที่ได้บรรจุมาแล้วก็เข้าปีที่สองมันบอกว่ามันไม่ได้สอบปฏิบัติการสอนนะคะ เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าที่สนามสอบอ่ะมีจอโปรเจคเตอร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วโดยปกติแล้วเราเป็นครูที่สอนเกี่ยวกับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นมันต้องใช้โปรแกรมมันต้องใช้จอนะคะ ก็มาดูว่าแก้วจะ adapt ยังไงนะคะ ตามที่แก้วเข้าใจนะคะ ก็คือให้ทำหนึ่งหน่วย เราเป็นครูเราต้องรู้ทั้งวิชาว่า เราจะสอนอะไรในวิชานั้น เคยสังเกตไหมว่าหนังสือเรียนวิชาเดียวกัน คนละสำนักพิมพ์ มีหน่วยการเรียนไม่เหมือนกัน เล่มนี้นะคะมีสิบหน่วย เล่มนี้มีแปดหน่วยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะแก้วก็จะดูหลายๆสำนักพิมพ์ แล้วก็เอามาดูเนื้อหาที่เราคิดว่าเราสอนได้ครอบคลุมแบบนี้ มันตรงกับบริบทในยุคปัจจุบัน มันตรงกับนักเรียนที่เราจะสอนนะคะ อันนี้มันคืออยู่ในเรื่องของการวิเคราะห์หลักสูตร ที่แก้วเห็นข้อแตกต่างระหว่างเกณฑ์ทำแผนการจัดการเรียนรู้ของระหว่างสพฐกับอาชีวะเนี่ย คือสพฐจะดูที่โครงสร้างหลักสูตรค่ะ ส่วนอาชีวะจะดูที่การวิเคราะห์หลักสูตร เราอะเตรียมการสอนไปแค่หน่วยเดียว แต่ยังไงเราต้องรู้ทางวิชาใช่ไหมคะ เขาเรียกว่ามันเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะ เรายังใช้ สองห้าห้าหนึ่ง อยู่แล้วก็ ปรับปรุงฉบับที่ สองห้าหกศูนย์ อะไรเท่าไหร่ก็แล้วไป แล้วก็ต้องไปดูสาระการเรียนรู้ด้วยนะคะ ว่าวิชาที่เราจะสอนเนี่ยมันอยู่ในสาระการเรียนรู้ไหนของอาชีวะ อาชีวะเนี่ย เน้นเรื่องการวิเคราะห์หลักสูตร แก้วก็จะเลือกว่า หน่วยไหนที่มันเป็นหน่วยที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะคะ เอาหน่วยนั้นน่ะมา ดูซิว่าสอนเรื่องอะไร เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วมันจะ ทำสื่อการสอนยังไง อันนี้เป็นวิชาเดียวกันนะคะของทั้งทั้งสองสองแหล่งนะคะ อย่างอันนี้คือหน่วยเดียวกันเลยนะ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม แต่ว่ามันอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ แต่นี้อ่าหน่วยชื่อเดียวกันเลย แต่ว่ามันอยู่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่หกนะคะจะชอบเขียนนะคะ ก็จะวางแผนว่าในสื่อการสอนของแก้วเนี่ยก็จะทำสไลด์กี่สไลด์นะคะ ก็จะเขียนออกมาแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าระหว่างบรรยายจะโชว์ภาพให้กรรมการดูก็คือมันต้องทำสื่อมือด้วยนะคะ แล้วก็จะมีใบงานให้กรรมการด้วยก็เขียนเอาไว้ อันนี้เพื่อนๆก็ลองใช้วิธีนี้ก็ได้ เพราะว่าคิดไม่ออกลงมือทำในคอมเลยอ่ะ มันทำไม่ได้นะคะ มันต้องลองเขียนลองวาดออกมาก่อน ถ้าเคยดูคลิป อี พี หนึ่งนะคะ แชร์ประสบการณ์การเตรียมการสอนแต่ละครั้ง เวลาที่แก้วจะสอนนักเรียนเนี่ย อันเนี้ยก็ทำแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เราจะไปสอนให้กรรมการ กรรมการก็คือนักเรียนนี่แหละ แอบทำแผ่นพับเตรียมไปด้วยนะคะ แฟ้มกับแผ่นพับก็แยกกัน เผื่อใครทำตามได้เลยนะคะ มาเริ่มออกแบบสไลด์กันเลยค่ะ นี่แก้วก็ใช้ Canva เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันง่ายสะดวกแล้วมันก็สวย แถมแชร์ลิงก์ได้ด้วย ตอนนี้สไลด์ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูนี่ที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะซ้อมสอนซ้อมพูดนะคะ มันต้องซ้อมเนาะ ก่อนที่เราจะไปสอนนักเรียน เราก็ต้องต้องซ้อมก่อนนะคะ นี่นะคะ แก้วก็จะเริ่มอัดแล้ว อันนี้ก็วางไว้เป็น prop สวยๆนะคะ เป็นนี่ค่ะ location บ้านๆเวอร์นี่คือแก้วทำ YouTube แก้วทำอย่างนี้เลยนะคะ กล้องอันนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว สตูดิโอบ้านๆ เสียงแหบแล้วค่ะ ซ้อมเยอะ เลยเวลาเที่ยงคืนไปแล้วนะคะ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วยูทูบเบอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมสอบพรุ่งนี้ YouTube ทำเสร็จแล้ว อันนี้แก้วก็ทำเป็นใบความรู้นะคะ ใบงาน แล้วก็ทำเป็นเซตร่วมกับอันนี้เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปในด้วย เหมือนก็เป็นมอบเซตให้กรรมการนะคะ มี คิว อาร์ code เรียบร้อยเลย ตรงมุมนะคะ ตอนแรกก็ทำมุมธรรมดา แต่ว่ามีอาจารย์แนะนำนะคะว่าเออทำเป็นมุมอย่างนี้สิ ให้มันเรียบร้อยไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็เอาไปใช้กันได้นะคะ แกพูดงงไหม อาทิตย์ที่แล้วแก้วสอบของสพฐไปแล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็นอาชีวะ
เนี่ยเขาบอกให้ถึงให้มา survey ก่อนไงจะได้รู้